ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ ช่วงที่แล้วฝั่งผู้ท้าชิงมาท้าดรีมทีมแข่งกินปลาหมึกย่างและขอต่อเวลากินก่อน 5 นาที ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีเลยทีเดียว จนครบกำหนดดรีมทีมก็ออกสตาร์ทตามมาอย่างรวดเร็ว มาลุ้นกันว่าศึกนี้จะลงเอยเช่นไร ไม่ใช่แค่ฝั่งผู้ท้าชิงและดรีมทีมกินกันดุเดือดนะครับ ฝั่งพิธีกรและดรีมทีมที่เหลือก็กินกันอย่างดุเดือดเหมือนกัน
ลองกินดูพี่
เออมา
อร่อย
อร่อยแต่พูดถึงถ้าเวลาแข่งกินเร็วนี่ก็ยากเหมือนกันนะ
ยากเหนียว
ยากยากเลย
มีความหนึบ โอ้โหถือว่าไวมาก อร่อยเลยอ่ะ
แต่น้ำจิ้มนะผมว่าน่าจะได้พี่จะเอาน้ำจิ้มมาพี่
ดี
อยากลองอันนั้น
มันเป็นยังไงบ้างคือความยากความง่าย
ความง่ายคือมันอร่อยพี่
ความง่ายคืออร่อยสดความยากคือ
ความยากคือต้องเคี้ยว
แล้วมันแห้ง
ต้องใช้กรามเยอะ
อย่างที่บอกครับว่าช่วงแรกของการกินอาจไม่เท่าไหร่ แต่อาหารที่เคี้ยวไปเรื่อยๆ อาจส่งผลกระทบต่อกรามแน่นอนครับ
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราแข่งกินเนี่ย ส่วนมากเลยนะจะไม่ใช้น้ำจิ้ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ารสชาติมันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้เราต้องกินน้ำเยอะ
ครับพี่
แต่ใน challenge นี้ภารกิจนี้การเอาปลาหมึกมาจิ้มน้ำจิ้มถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีหรือไม่ดีครับ
พี่ว่า น่ามาใช้ช่วงท้ายๆน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการเปลี่ยนรสชาติในตัว
คือปลาหมึกเขาเนี่ยดู มันเด้งๆสดๆเลยอะดู
ไม่ไปไหนไม่ได้แล้ว
อันนี้โป้งกินได้เร็วมากเลยนะ
โป้งมีเทคนิคการกิน ถ้าเจอปลาหมึกชิ้นใหญ่ก็จะใช้การพับครึ่ง เพื่อให้กินพอดีปากและไวขึ้น
ตอนนี้ตีตื้นแล้วครับพี่กาย
จนตอนนี้พวกเขาก็สามารถตีตื้นขึ้นมาเสมอกับฝั่งผู้ท้าชิงแล้วครับ
มั่นใจว่าเขาชนะแน่นอน
ตอนนี้เนี่ยทีม Dream Team ของเราเนี่ยกินไปแล้ว12 จานนะฮะส่วนผู้ท้าชิงเนี่ยกินไป 11 ใช้เวลา 6 นาทีในการกินเพื่อนำ
ครับ โห speed ไวมากอะโป้งปั้นอะพี่
ก็ แต่ว่าตอนนี้นะ โป้งปั้น Dream Team ของเรา 14 จาน ผู้ท้าชิงของเราก็ 14 จาน ตอนนี้กำลังแบบอันนี้ 15 แล้ว 15 แล้ว ตอนนี้กำลังแบบ อะไร
ดีมทีมคนใหม่ผมมาผมว่า
ไม่ส่งแล้ว
ชนะ
เงียบแล้วเหงาเลยเหงาแล้ว
ตัวใหม่
ตัวใหม่มาก็เล่นตัวใหม่แล้ว โอ้ หมดงานแล้ว
เฮ้ยนี่มันเกิน1 ทีแล้ว
อย่ารู้มากดิ ดูนะรอดูจานใหม่นี่ประมาณนี้นะคุณเอ็กซ์นะอย่าพึ่งนะรอดูจานใหม่เขานะต่อให้เลย แล้วเดี๋ยวฝึกไว้เขาเรียกว่าเป็นทีมที่ต้องฝึกไว้ก่อนถูกไหมคุณจะมาล้มโป้งปั้นให้ได้
แล้วไม่ส่งเจมแล้วตอนนี้ต้องเป็นของเจมแล้ว
คุณเป็นไง
อันนี้ต้องเป็นของเจมแล้ว
คุณเอ็กซ์คุณคิดว่าทำได้ไหม
ได้อยู่ครับ
พร้อมนะจานใหม่นะ
ครับ
ไปลุย
ตอนนี้คุณแจ็คอยากให้ X โชว์ความสามารถในการกิน ว่าเขาจะใช้เวลาได้ไวเท่าโป้งปั้นหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เอ็กซ์แข่งกับปั้นอยู่
ใช่ครับฝึกไว้ครับเขาเป็นทีมคนใหม่ครับเอานะฮะดูนะครับคุณเอ็กซ์ไม่รอแล้วนะครับคุณเอ็กซ์โอ้โหของจริงนะครับนี่แสดงว่าลุยได้ครับคุณกายเห็นไหมล่ะ
ยัด
ใช่ครับลุยได้สบายเลย
นี่คือมีใจ
มีใจดิ
ไม่มีประโยชน์แล้ว
มีใจดิคุณเอ็กซ์เนี่ยสุดยอดแล้วคุณเอ็กซ์อ่ะ
ฮึบ
เป็นไงล่ะ
ฮึบ
นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
จะล้มแล้วอ่ะเฮ้ย
เหงาเลย ไม่มีแล้ว
โป้งปั้นไม่ทันอ่ะหมดแล้วยกมือถ้าหมดแล้วยกมือนะครับคุณเอ็กซ์ยกมือ
ไม่ทันแล้ว กลัว ไม่ทันแล้ว
ยกมือ คุณเอ็กซ์ยกมือคุณเอ็กซ์เร็ว
ไป
คุณเอ็กซ์ยกมือ
คำสุดท้าย
ยกมือครับคุณเอ็กซ์ยกมือ
ต้องกลืนก่อนเขาต้องกลืน
ผมเกมไม่มี
เอา
ก่อน
แล้ว
คุณเอ็กซ์ยกมือโอ้โห
อ้าวเกือบทันโยนิดเดียว
นิดเดียวไม่ทัน คุณไปยกขาเอาใหม่เอาใหม่คุณเอ็กซ์เอาใหม่
ประมาณวินาทีเดียววินาทีเดียว
คุณเอ็กซ์เอาใหม่
เฮ้ย
ฮะ เอาไหม
เยอะเยอะไปครับ
เวลาผ่านไป 15 นาที ฝั่ง Dream Team กินไปได้ 18 จาน ซึ่ง speed ก็ยังคงที่ ส่วนฝั่งผู้ท้าชิงกินไปได้ 14 จาน แต่ก็เริ่มจะกินช้าลงแล้วครับ ฝั่ง Dream Team นำไปแค่ 4 จาน แต่เวลายังเหลืออีกมาก ฝั่งผู้ท้าชิงเองก็ยังมีโอกาสที่สามารถพลิกกลับมาชนะได้เช่นกัน ผลสรุปจะเป็นยังไง ติดตามต่อช่วงหน้า